สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้าจีนโดยนายหงอู่สัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบัน หลังจากที่ต้าจีนครับได้นำเสนอเรื่องทำไมชนกลุ่มน้อยแมนจูถึงปกครองชาวฮั่นได้นานถึง 267 ปี ปรากฏว่ามีหลายท่านเกิดความสงสัยว่าแมนจูกับมองโกใช่ชนเผ่าเดียวกันหรือเปล่า ในคลิปนี้ต้าจีนจึงขอคลายความสงสัยให้ทุกท่านเกี่ยวกับชนเผ่าแมนจูและมองโก เริ่มต้นกันที่เผ่าแมนจูกันก่อนครับ แมนจูหรือมานจูหนึ่งในชนเผ่ากลุ่มน้อยของประเทศจีนที่ปกครองจีนแบบเต็มพื้นที่ยาวนานเกือบ 3 ศตวรรษ ย้อนกลับไปครับประมาณ 3,000 ปี แถวบริเวณภาคอีสานของจีนได้แก่เหยหลงเจียง เหลียวหนิง จีหลิน มองโก แถวนี้ครับมีชนเผ่าสู้เซินอาศัยอยู่แถวภาคอีสานของจีนครับมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาใหญ่และแม่น้ำใหญ่ครับค่อนข้างใช้ชีวิตได้ลำบาก ชาวสู้เซินอาศัยอยู่ในถ้ำและดำรงชีพด้วยการล่าสัตว์และหาปลา สู้เซินต้องใช้ธนูในการล่าสัตว์เป็นประจำชนเผ่ากลุ่มนี้จึงมีความก้าวหน้าในด้านอาวุธธนูเห็นได้จากการใช้หินทำเป็นลูกธนูแบบต่างๆ เผ่าสู้เซินครับจึงเชี่ยวชาญด้านการขี่ม้าและยิงธนู ยิงธนูออกไปครั้งใดย่อมได้สัตว์ป่าสัตว์น้ำกลับมาเป็นอาหารเสมอ หลายพันปีสิ่งแวดล้อมได้หล่อหลอมให้ชาวสู้เซินเป็นนักต่อสู้ที่เก่งกาจเต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังและพลังการต่อสู้เผ่าสู้เซินก็คือบรรพบุรุษของชาวแมนจูในเวลาต่อมา ในช่วงราชวงศ์ฮั่นครับ บันทึกของช่วงราชวงศ์ฮั่นนะครับ เรียกเผ่าสู้เซินว่าอี้โหล ในสมัยราชวงศ์สุยและถังเรียกว่ามั่วเหอ ในยุคราชวงศ์เหลียวครับจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นหนีเจิ้น และในปีค.ศ. 1115 หนีเจิ้นก็ได้พัฒนาจนสามารถตั้งอาณาจักรของตนเองได้ นั่นก็คือราชวงศ์จีน โดยปกครองบริเวณภาคเหนือของจีนอยู่ 119 ปี ตั้งแต่ค.ศ.
1115 ถึง 1234 เมืองหลวงแห่งแรกอยู่ที่เหยหลงเจียงครับ และต่อมาก็ย้ายลงมาที่เหยียนจิงหรือปักกิ่งในปัจจุบัน และย้ายลงมาที่เปียนจิงหรือไคฟงในปัจจุบันครับ ราชวงศ์จีนครับมีฮ่องเต้10พระองค์ มีหวันเอียนอากุดา ประวัติศาสตร์เรียกจินไท่จู่เป็นประถมฮ่องเต้วีรกรรมของราชวงศ์จีนคือการจับกุมฮ่องเต้ราชวงศ์ซ่งสองพระองค์เป็นเชลยศึก คือซ่งฮุ่ยจงฮ่องเต้ศิลปินและซ่งชินจงผู้เป็นลูก ในนิยายมังกรหยกครับ เหตุการณ์ก็จะอยู่ในช่วงราชวงศ์ซ่งและราชวงศ์จิน ส่วนฮ่องเต้องค์สุดท้ายของราชวงศ์จินครับคือจินม่อตี้นะครับฮ่องเต้องค์นี้ครับทำสถิติครองราชย์สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์จีน เพียงครึ่งวันเท่านั้นก็ถูกพวกมองโกฆ่าตาย ถึงตรงนี้ครับก็น่าจะทราบแล้วนะครับว่ามองโกกับแมนจูไม่ใช่เผ่าเดียวกัน ในช่วงการปกครองของมองโกนี้ครับหนีเจิ้นที่อยู่แถวภาคกลางนะครับมองโกเข้าใจว่าเป็นชาวฮั่นหรือชาวจีน เพราะว่าอ่านเขียนภาษาจีนได้ ส่วนหนีเจิ้นชายขอบที่อ่านเขียนจีนไม่ได้มองโกเข้าใจว่าเป็นชนเผ่าในกลุ่มมองโก และในช่วงสมัยราชวงศ์หยวนของมองโกนี้ครับ เผ่าหนีเจิ้นก็ได้ผูกสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรโครยอของเกาหลี ในช่วงราชวงศ์หมิงครับ เผ่าหนีเจิ้นก็แบ่งย่อยเป็นสายเป็นกลุ่ม และแต่ละกลุ่มในหนีเจิ้นก็ได้ต่อสู้กันภายในตามประสาเผ่าที่มี DNA ของนักสู้ความรุ่มร้อนไหลเวียนในเส้นเลือด จนปลายราชวงศ์หมิงก็มียอดคนกำเนิดขึ้นมานั่นก็คือโนเอ๋อฮาชื่อที่ได้ทำศึกต่อสู้กับก๊กแก๊งกลุ่มต่างๆให้เข้ามาอยู่ในการปกครองของตน ในปีค.ศ. 1616 คุณหนูได้สถาปนาตนเป็นคานและตั้งอาณาจักรต้าจิน ในยุคของคุณหนูได้มีการประดิษฐ์ตัวอักษรของชนเผ่าขึ้นนะครับ โดยพัฒนามาจากตัวหนังสือของมองโก ในค.ศ. 1636 หวงไท่จียกตนเป็นฮ่องเต้ เปลี่ยนชื่อราชวงศ์จากต้าจีนเป็นต้าชิง ตั้งเสินหยางในมณฑลเหลียวหนิงเป็นเมืองหลวงและเปลี่ยนชื่อจากหนีเจิ้นเป็นมานโจหรือมานโจจู และในปีค.ศ. 1644 ตัวเอ๋อกุนได้นำเสด็จฮ่องเต้ซุนจือมาประทับที่ปักกิ่ง เป็นการปกครองแผ่นดินจีนอย่างเต็มรูปแบบรวมระยะเวลา 267 ปี เมื่อรวมระยะเวลาตั้งแต่หนูเอ๋อฮาชื่อสถาปนาต้าจีน ประเทศของชาวแมนจูมีอายุยาวนานถึง 296 ปี ก่อนจะล่มสลายในปีค.ศ.
1912 ในช่วงที่แมนจูปกครองจีน ภาษาทางการยังเป็นภาษาจีนฮั่น เพราะคนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นคนจีน และใช้ภาษาจีนมาหลายพันปี ปัจจุบันแมนจูครับเป็นหนึ่งในชนกลุ่มน้อย 55 ชนเผ่ากลุ่มน้อยของจีน จากข้อมูลการสำรวจสำมะโนประชากรปี 2563 จากสำนักงานสำมะโนของสภาแห่งรัฐบาลจีนและสำนักงานสถิติแห่งชาติ ชนกลุ่มน้อยแมนจูมีจำนวนประชากรในกลุ่มชนเผ่ากลุ่มน้อยอยู่อันดับที่ 5 ครับ มีประชากร 10.42 ล้านคน โดยอาศัยอยู่แถบภาคอีสานและภาคเหนือของจีนครับ ได้แก่เหลียวหนิง เหอเป่ย เหยหลงเจียง จีหลิน มองโกเลียใน รวมถึงปักกิ่ง ต่อกันที่ราชวงศ์มองโกครับ บรรพบุรุษของชาวมองโกนั้นเรียกว่าตงหู ตงหูคือคำที่ชาวจีนเรียกพวกชนเผ่านอกดาษหรือชนเผ่าเถื่อนต่างๆ ซึ่งเป็นคำเรียกรวมๆนะครับ ในกลุ่มตงหูจะมีแบ่งเป็นอีกหลายกลุ่ม ส่วนกลุ่มบรรพบุรุษของมองโกเรียกว่าเซียนเป่ย และในกลุ่มเซียนเป่ยครับยังแยกเป็นอีกหลายกลุ่ม กลุ่มที่เป็นสายมองโกของเจงกิสข่านคือกลุ่มซื่อเหวย สายของเจงกิสข่านในกลุ่มซื่อเหวยคือเมิงจู ในกลุ่มเมิงจูครับก็มีแยกย่อยอีก แต่ละกลุ่มก็จะต่อสู้กันไปเพื่อแย่งชิงพื้นที่แย่งชิงอำนาจ ภายหลังกลุ่มตาตามีชัยเหนือกลุ่มอื่นๆ ก็เข้าร่วมกันเป็นกลุ่มตาตา มาจากกลุ่มไหนเมื่อมาอยู่กลุ่มตาตาแล้ว ก็ยืดอกบอกกับทุกคนว่าคือเผ่าตาตา และในที่สุดก็มียอดคนแห่งยุคถือกำเนิดขึ้นมา เขาคือเตมูจิน หรือเจงกิสข่านผู้รวบรวมชนเผ่าต่างๆในทุ่งหญ้าทะเลทรายกลายเป็นเผ่ามองโก และในปีค.ศ. 1206 เตมูจินก็ได้ยกตนเป็นคานของเผ่ามองโก เมิงกูต้าหาน ทัพมองโกเหยียบย่างไปที่ใดที่นั่นราบเป็นหน้ากลองกับคำสั่งสั้นๆง่ายๆ2ข้อฆ่าและเผา จากชนเผ่าเร่ร่อนในทุ่งหญ้าทะเลทรายสร้างจักรวรรดิยิ่งใหญ่พื้นที่กว่าครึ่งโลก สำหรับประเทศจีนทั้งราชวงศ์จินของชาวหนีเจิ้นราชวงศ์ซ่งของชาวฮั่นล้วนถูกมองโกทำลายย่อยยับในปีค.ศ. 1271 กุบไลข่านตั้งราชวงศ์หยวนปกครองจีน มีอายุราชวงศ์ 97 ปีล่มสลายในปี 1368 หลังจากล่มสลายครับชาวมองโกก็ได้ถอยกลับไปที่มองโกเลียในปัจจุบัน จากข้อมูลการสำรวจสำมะโนประชากรปี 2563 ของสำนักงานสำมะโนของสภาแห่งรัฐของจีน และสำนักงานสถิติแห่งชาติ มองโกครับมีจำนวนประชากรประมาณ 6.29 ล้านคน เป็นอันดับที่ 9 ในกลุ่มชนเผ่ากลุ่มน้อย อาศัยอยู่ในมองโกเลียในเหลียวหนิง จีหลิน เหอเป่ย เฮยหลงเจียง ซินเจียง จากงานวิจัยทางพันธุกรรมของ DNA ครับระบุว่าชาวแมนจูและมองโกเลียมีต้นกำเนิดแตกต่างกัน ชาวแมนจูครับมีความใกล้ชิดกับชาวฮั่น ชาวฮั่นและชาวแมนจูมีต้นกำเนิดเดียวกัน แต่แตกต่างกันทางวัฒนธรรมและภาษา ชาวแมนจูครับเกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างเหนือกับใต้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในส่วนของมองโกบรรพบุรุษของมองโกย้ายจากตะวันออกไปตะวันตกไปยังทุ่งหญ้ามองโกจากชายฝั่งทะเลตะวันออกเฉียงเหนือ ชาวแมนจูเป็นชนชาติที่ดำรงชีวิตด้วยการประมงล่าสัตว์และการเกษตร ส่วนมองโกเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีวิถีชีวิตเร่ร่อน สรุปนะครับแมนจูและมองโกไม่ใช่เผ่าเดียวกันต้นกำเนิดต่างกัน การดำรงชีวิตในอดีตต่างกัน ภาษาและวัฒนธรรมก็ต่างกัน สำหรับการปกครองของมองโกและแมนจูนั้นครับ มีความแตกต่างมากเลยทีเดียวครับ ในสมัยการปกครองของมองโกได้แบ่งคนเป็น 4 ชนชั้น ชนชั้นสูงสุดครับได้แก่มองโก ชนชั้นที่ 2 คือชาวเซอร์มู่ ชนชั้นที่ 3 ครับคือชาวฮั่นภาคเหนือ ที่เคยอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์จีน รวมถึงพวกชีตันและหนีเจิ้น ชนชั้นที่ 4 ครับเป็นชนชั้นต่ำสุดคือชาวฮั่นภาคใต้ที่เคยอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ซ่งใต้อำนาจการปกครองจะสงวนไว้เฉพาะชนชั้นที่ 1 กับ 2 ส่วนชาวฮั่นกลับเป็นชนชั้นต่ำในสังคม รัฐบาลมองโกตั้งแง่ว่าพวกชาวฮั่นครับ คือปรปักษ์กับตนอาจก่อความวุ่นวายได้ตลอดเวลามองโกปกครองตามแบบฉบับชนเผ่าทุ่งหญ้าเร่ร่อน ไม่ได้สนใจใยดีในวัฒนธรรมของชาวฮั่นหรือคนจีน และยังพยายามยัดเยียดความเป็นมองโกให้กับคนจีน แตกต่างจากราชวงศ์ชิงครับที่ยอมรับและชื่นชอบวัฒนธรรมจีน ความเชื่ออุปนิสัยภาษาดำเนินตามอารยธรรมจีนเรื่อยมา ภายหลังหล่อหลอมเป็นจีนจนแยกไม่ออก แม้จะแตกต่างครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันของทั้งสองก็คือ เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองและความมั่นคงของระบอบการปกครองของเผ่าพันธุ์ตัวเอง แล้วถ้าจะถามว่าราชวงศ์หยวนคือจีนหรือไม่นะครับ ก็มีทั้งคนที่บอกว่าใช่และไม่ใช่ ใช่คือยอมรับราชวงศ์หยวนโดยกุบไลข่านคือจีน แต่ไม่นับรวมเจงกิสข่านนะครับ เพราะถือว่าจักรวรรดิมองโกไม่ใช่จีน ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งครับมองว่าราชวงศ์หยวนไม่ใช่จีน เพราะต้นกำเนิดคือมองโก เปรียบเทียบเจงกิสข่านครับเหมือนควีนวิกตอเรียที่ปกครองอินเดีย ดังนั้นจีนในยุคราชวงศ์หยวนคือยุคที่จีนตกเป็นทาสของมองโกและบางส่วนก็มองว่าแม้ราชวงศ์หยวนจะไม่ใช่จีน แต่ก็เป็นประวัติศาสตร์ของจีน ในส่วนของราชวงศ์ชิงนั้นครับ คนจีนยอมรับว่าเป็นราชวงศ์ของจีน เหตุผลอย่างที่กล่าวครับ แมนจูปกครองตามแบบของราชวงศ์จีน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครับ กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของต้าจีนนะครับ โชคดีและมีความสุขในทุกๆวันนะครับ ขอบพระคุณครับ